Don't be the driver, cause the bro walk out free. Don't act like angel, I just that. You were born this way.
ขอบคุณครับ Thank you very much. เป็นการแสดงจากคุณธนาทิพย์นะครับที่เป็นศิษย์เก่าสาขาศิลปะการแสดงนะครับของคณะศิลปศาสตร์ของเรานะครับ แล้วก็ได้รับ